แต่ว่าป้าก็ต้องซื้อแนวให้มันกินอ่ะจังเลย
มาอุดรครับตอนนี้มาอุดรเพราะว่าพรุ่งนี้มี รถแห่โตเกียวมิวสิคนะครับที่ ข้างแมคโครสาขาสองเปิดตัว รถแห่นะครับเป็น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 เปิดตัวรถแห่เหมือนกันครับพี่น้องก็คือเอามาลงเองนะครับพี่น้องจัดเองนั่นน่ะใจใจ จัดเองโจ๊กเองพี่น้อง ทุกอย่างก็มีการลงทุนเด้อืม งานยูดอนรถแห่เนี่ย เขากับ ถามว่างานอย่างบ่มีงานอย่างงานผู้ใหญ่บ้านฟิเลียนเอามาลงเองจ้างสอหอ
วันเกิด
จ้างตำรวจมันเกิดอันนั้นพร้อมกันบ่
เกิดจากจับ
ฮะ มันเกิดผู้ใดกว่าเงินที่ว่า
พี่เดียวคือว่ามามื้อนี้
เพื่อจะนำมา
วันเกิดผู้การหรือยังนะ
นำมาอีกขั้นหนึ่ง
พวกพี่เดียวได้ยินแต่เสียงพี่เดียวอยู่หลังไหม <laughs> เสียงสองเออ
เป็นเสียงสองบ่ นอกจากพยาบาลพี่แลนเสียงที่คุ้นเคย
ป้ายังบ่ชินกับแม่ใหญ่อย่างนี้อยู่ แต่ว่าเพิ่งเพิ่งมาเห็นเล่ามื้อนั้นก็เลยเข้าไปเบิ่งว่า เพิ่นเป็นนั่นสร้างแต่งหน้าให้พี่พี่กัน
รถแห่กี่โมงพรุ่งนี้รถแห่ประมาณสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผมที่ลานข้างแมคโครสาขาสองชมฟรีมาเต็มวงเต็มโตเกียวมิวสิคครับพี่น้อง บ่ได้เป็นงานอย่างงานข่อยเป็นคนเอามาลงเองเออขอติดต่อเองขอเนี่ยใช้เสียงตัวติดต่อตำรวจสถานที่เองเบิดทุกอย่าง เออมีสอหอมาดูแลแต่คนมาเป็น หกบ่
หกครับผม
สอหออันไว้เขาเรียกอย่างสอหอเรียกอะไร
อส
อสอสหกคน